สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโตชิบ้านะครับ ตัวนี้รุ่นนะครับ 47RW1T นะครับ อาการนะครับ เปิดประมาณ 2 นาทีแล้วดับนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ตัวนี้แกะบอร์ดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ลูกค้า ได้บอกว่าซ่อมที่อื่นมาแล้วนะครับ ใช้ได้แป๊บเดียวก็คือน่าจะใช้ได้ซ่อมมาแล้วใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่า ก็มาเจอการเปิดแล้วตัดเนี่ยครับ ก็จากที่แกะมาก็จะเจอแบบนี้ครับ ตรงนี้ไหม้นะครับ พันมาใหม่ ผมก็ได้ทำการรื้อบอร์ดนะครับ ตัวนี้รื้อบอร์ดก็ เอาตรงๆครับ ตอนนี้ผมก็เปิดลองอยู่นะครับ ก็ยังไม่ดับนะครับ จากการที่ลงมือซ่อมนะครับ ลงมือซ่อมนี้ก็คือผมได้รื้อบอร์ดจ่ายไฟมานะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลอง เปลี่ยนดูครับ ย้ำปิ้นก่อนนะครับอันดับแรก ลองเปลี่ยนดู ย้ำปิ้นปัดฝุ่นที่บอร์ดจ่ายไฟครับ ตัวขับหลอดแบ็คไลท์ครับ control เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ก็เปิดรออยู่ครับยังสว่างอยู่ครับ นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนสีไปนะครับ ก็เปลี่ยนตามนะครับเพราะว่าอะไรมันก็ตัวไม่เท่าไหร่สักอย่าง เราจะได้ไม่ หลงอาการครับบางอย่างตัว เล็กน้อยก็ลงทุนเปลี่ยนไปดูครับจะได้ไปนั่งทำอย่างอื่นต่อครับไล่วงจรอื่นต่อ นี่ครับตัวที่เปลี่ยนครับ จะมี C ตัวนี้ครับ2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งครับตัวนี้33ไมโคร50โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น47ไมโคร50โวลต์แล้วก็10ไมโคร50โวลต์ครับ เปลี่ยนเสร็จปัดฝุ่นล้างปิ้น ทั้งบนทั้งล่างเลยครับตัวนี้ ตอนนี้ก็เปิดลองอยู่นะครับยังไม่ดับ เดี๋ยว ผมขอลองทิ้งไว้ครับถ้า มันได้ยังไงก็ เดี๋ยวจะเอาลงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการขูดปิ้นเล็กน้อยครับตรงที่มันดำๆเป็นฐานครับเพราะว่ามันจะติดระหว่าง AC 2 อันครับ LN นะครับ ก็ได้ทำการขูด ให้มัน ไหม้เป็นฐานไม่ถึงกันนะครับเพราะว่าเวลาถ้ามันไหม้เป็นฐานมากมันจะอาร์คนะครับ ก็ทำการขูดออกไปด้วยครับใต้ปิ้นนะครับ ตอนนี้ก็เปิดลองครับจอยังสีฟ้าอยู่ครับ แต่ก็อาจจะดับไม่ได้ใส่นะครับจอยังสีฟ้าอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมอาจจะเอากล่องมาใส่ลองดูครับ เดี๋ยวหยุดคลิปครับ ก็เมื่อเอามาตั้งลองดูก็จะเป็นอาการแบบนี้นะครับสรุปว่าเปลี่ยนสีไม่หายนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่หายครับเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวไล่เช็คต่อครับตอนนี้ นี่ครับ ไม่หายนะครับ กระพริบดับกระพริบดับครับ ยิ่งต่อภาพยิ่งออกอาการครับนะครับ
ผมเต็มที่ใช้ชีวิต happy ถึงขีดสุดอีฟโรเช่
นะครับดับครับ ติดติดดับดับ โอเคเดี๋ยวผมมาไล่เช็คดูอีกทีครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาวัดดูครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะต้องถอดลำโพงออกครับเปิดเสียงก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยครับพี่อยู่ครับ วัดไฟ5โวลต์ขา4ครับ
เต็มรสล้าน
5โวลต์ไม่ตกนะครับ
อร่อยนุ่มลงตัว เบอร์ดี้ทรี
ยังไม่ตกครับตอนดับ แล้วไฟ backlight on off ครับ
อย่างธาตุน้ำ
ขา9
วิตามินและเกลือแร่
ขา9ตอนดับก็ไม่ตกครับนิ่งนะครับ เมื่อนิ่งแล้วก็มั่นใจครับว่าบอร์ด
ไมโลดีมอลต์นมและโกโก้ที่ให้โปรตีน
ดีครับเดี๋ยวต้องมาวัด
5,000 มิลลิกรัม
ไฟตรงนี้ดู
สูงลุยไปทุก
ตอนที่มันตกก็น่าจะเป็น
ไมโลประโยชน์เต็ม
ไฟ12
ถ้าคุณไม่อยากพลาดช่วงเวลาดีๆ ให้เป็นหน้าที่ของ Philips Air Fryer XXL ระบบ AI อัจฉริยะ
เดี๋ยวตอนตั้ง 50นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
ปรับเวลาและอุณหภูมิได้เอง
ถ้าตกมันก็จะโหลดลงครับ
และดีต่อสุขภาพ หม้อทอดต้อง Philips Air Fryer เท่านั้น
โอเคไม่นะครับ เดี๋ยวตั้ง50จะได้ดูง่ายครับ ตกแล้วเสียงหายครับเดี๋ยวดู12โวลต์ตกไป ไม่ตกนะครับมิเตอร์ตกครับ12โวลต์ไม่ตกครับมาดู24มันจะมีเขียน24โวลต์ด้วย24
ง่ายแค่สั่ง
ผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ทำยังไงเล่าเธอผมนั้นงามแสนงามนุ่มลึกสวยจัง
24ไม่ตกครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมแตะดีก่อนผมอาจจะแตะไม่ดีครับ
สวยช่วยบำรุงผมเสียก็ได้ด้วยทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
นี่แตะอยู่นะครับ เดี๋ยว จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดึงลำโพงออกครับ ดึงลำโพงออก วัด24 24โวลต์ ผมจะมองที่หลอดและมองที่มิเตอร์เอาละครับ ตอนดับว่ามันตกหรือเปล่า 24 ตรงนี้ก็ไม่ตกนะครับ สรุปว่าตรงนี้บอร์ดไม่ดาเป็นที่จ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟตกกระพริบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นชุดไหนหรือหลอดแบ็คไลท์ครับแต่หลอดแบ็คไลท์ก็ไม่น่าจะสว่างทั่วจอขนาดนี้ครับ โอเคครับ หยุดคลิปสักครู่ครับ ครับผมไม่แน่ใจว่าชุดนี้มีปัญหาไหมครับพอวัดขั้วระหว่าง C ตรงนี้ครับ ไฟขึ้นประมาณตั้ง10นะครับไฟขึ้นประมาณ2โวลต์กว่า2โวลต์หน่อยๆครับ ซึ่งตอนดับก็จะมี สะอึกนิดหน่อยครับ ซึ่งดูเหมือนว่า C ตัวนี้33กว่า50โวลต์ไม่น่าไฟได้แค่2โวลต์2โวลต์กว่านะครับ เดี๋ยวต้องแกะดูครับว่าอาจจะเป็นชุดนี้หรือมีชุด AC อะไรแถวนี้ผมจำไม่ได้ต้องรื้อดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับผม หลังจากที่ ใช้เวลารอไหลนะครับก็คือที่ผมว่าวัดตรงนี้แล้วไฟมันสะอึกนะครับ สะอึกมาจนถึงมันสะอึก นี่ครับ ก็ได้วางเครื่องไปครับแล้วก็ไปหาซื้อที่บอกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ FSFR 1800 XSL นะครับ ซึ่งผมก็ลงท้ายไม่เหมือนกันครับ ตั้งแต่ 1,800 ไปก็จะเป็นภาษาอังกฤษ3ตัวไม่เหมือนกันเลย ก็ทำการเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วก็เปิดลองครับ พอดีมันไม่โฟกัสมันทับเปิดแฟลช เดี๋ยวสักครู่ครับ นะครับ มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้นะครับ นะครับ FSFR 1800 XSL ด้านหลังจะไม่เหมือนกันครับหลังจากตัว 1800 ไปก็ใส่กันได้ครับ ก็ตอนนี้ก็ลองเครื่องครับ ของเดิมก็อย่างตามคลิปครับหลอดจะกระพริบครับ กระพริบ ตอนนี้ก็ถ้าไม่ได้เสียบสัญญาณก็จะตัดไปแต่ว่าไม่ได้กระพริบนะครับก็คือเราต้องเอาสัญญาณมาเสียบเข้าครับ นี่ก็ถือว่าผ่านนะครับลองมานานอยู่พอสมควรครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็จะมาเปิดลองอีกทีนึงครับตอนนี้ โอเคครับผม ก็นี่นะครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วครับ พอดีเอากล่องไปลองเครื่องอีกเครื่องหนึ่งครับ
วิธีซ่อมนี่วิธีซ่อมนั่น
ก็เปิดมานานนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็ถือว่าเป็นแค่ ที่ผมโลซีไปแล้วไม่หายก็ได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วก็ลองย้อนฟังคลิปดูนะครับ ว่าเปลี่ยนอะไรไปนะครับ แล้วดูตอนที่ชี้ว่าอาการของหลอดมันกระพริบเป็นแบบไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม